เอางี้ไหมที่ผมให้ข้อแลกเปลี่ยนเนี่ยผมให้คุณไปอ่ะผมไม่ได้อะไรเลย เอาเป็นคุณสองคนอ่ะมาอยู่กับผมไหม
สองคนลุงมีถูกใจใครไหมครับ
เอามือกราบแล้วมือก็เลือกมาเลยอีกคนดึงใครก็ได้อย่าเสลอจุกไม่เอาเอามือลงจุก
เออเนี่ย อะไรนะครับลุง
ไอ้สองคนนั้นหนุ่มเมืองไหนสองคนกูหนุ่มเมืองหนาวนะ
เมืองร้อนครับลุงมันเพิ่ง
อ๋อ
เพิ่งขึ้นมาได้ไม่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 ถึงห้าหกเดือนนะครับลุงสองคนเนี้ยใช่ครับลุงใช่ครับ
เรียบร้อยหมดแล้ว
ลุง
ขายขายเนื้อครับคุยเลยคุยเลย
ไอ้รามเอาตามนี้นะ
มันบอกว่ามันจะเอาอะไรมาไว้ใช้กับลุงเนี่ยมันวางแผนกันด้วย
เดียว
ครับลุงใช่ครับเขาบอกว่าจะเอาอะไรมาใช้กับลุงไม่รู้ครับเพื่อให้ลุงอะไรไม่รู้เหมือนกันครับ
เออสักอย่างแล้วจริงจังด้วยบรรยากาศจริงจังจัดด้วยอึมครึมเลยแก
เปล่าครับลุงเปล่าครับ
จริงครับจริงครับ
เล่นเราอ่ะ
ฮะ
มันจะเซ็ตหย่อลุงอ่ะลุงไอ้แก
อ๋อไม่ใช่อย่างนั้นครับไม่ใช่อย่างนั้นครับ
เรียกพวกเรามาดิ
ชิบหายแล้ว
อเวนเจอร์
ทุกคนลุงเรียกลุงลุงเรียก
ไอ้รามไปไหนนะ
นี่ไอ้คนนี้นี่นี่ไอ้หัวโจกคนนี้มันพูดนี่นี่
ใช่ครับใช่ครับผมได้ยินเหมือนกันครับ
เดี๋ยวเก็บไปใช้กับอะไรสักอย่างกับลุงเนี่ยลุงด้วยลงลงชื่อด้วย
เอ้ยอันนี้เขา เอ็ม เค เค หัวเรือของ เอส ดี อันนี้ผม
ครับ
เค เค นะครับเผื่อคนไม่รู้จัก
โอ้รู้จักอยู่แล้วครับลุง
ไม่หมายถึงคนข้างหลังไงครับ เมื่อกี้นี้ไปมีเรื่องกับ ที ซี มาเขาไม่ให้ความช่วยเหลือแก๊งนี้เว้ย
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
อ้าวทำไมอ่ะ
มันใช้อารมณ์ส่วนตัวในการตัดสินอะเหมือนคือกูไปปั่นกูไปปั่นพวก ที ซี ไงแล้วก็มาบอกพวกนี้ ก็คือเขาก็ช่วยปั่นด้วยแล้วที่เหมือนแบบไม่ไม่เล่นกันเลยอะแบบตึงเลยอะ
โอ้โห
พูดจากวนตีนอะหมาไม่แดกอะ
ที ซี เหรอลุง
ที ซี เหรอ
เป็นคนพูด
ใช่ ที ซี พูด
no content
no comment
อ่า
เราก็เลยจะให้ของเราให้เขายืม
อุ้ยจะดีเหรอครับลุง
ลงรถอะไรอย่างเงี้ยเหรอลุงหรืออะไร
เนี่ยก็รถแบบว่าที่ไม่ได้ใช้อ่ะอยู่ข้างบนนู้นนะฮะก็มีมีบางส่วนแล้วก็มีรถซิ่งแบบสองสามคันอะไรประมาณเนี้ยเดี๋ยวหายบางคนยังไม่ได้เข้ามาฮะสี่ร้อยโลประมาณสองคัน
โหจะดีเหรอครับลุง
แล้วที่นู่นเขาให้กี่คันนะฮะ
เขาให้แปดคันเจ็ดคันครับประมาณเจ็ด
สี่ร้อยโลเจ็ดคัน
ไม่ใช่ครับเป็นสี่ร้อยโลน่าจะสามสี่คันแล้วก็ร้อยยี่สิบโลอีกครับใช่
รวมๆแล้วเจ็ดคัน
เจ็ดแปดคันใช่
อ่า
ทีนี้ พวกผมมารอรถโลตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ พวกผมมากันเยอะแล้ว เขาก็บอกให้รอนะคืนนี้อะไรอย่างเงี้ยผมก็นั่งรอกันบางคนก็ คาเนี่ยครับคาที่ฟาร์มเลยครับหลับหลับก็ก็รอครับรอเขาโทรมาสุดท้ายก็ไม่โทรพอมาวันนี้ก็รอก็ไม่มา
ผมว่าในประเทศนี้น่าจะมีคนทำตัวกลางใส่พวกคุณแน่นอนนะพวกแก๊งอ่ะเดี๋ยวถ้ามันมาทำใส่พวกคุณเดี๋ยวผมไปทำใส่พวกมันด้วย
โอ้ลุง ไม่ไม่
ผมมองว่า
ไม่ไม่เอาก็ได้ครับลุงไม่ไม่ไม่
ไม่เป็นไรผมรอไว้เคี้ยวพวกคุณตอนโตอยู่แล้ว
ถ้าลุงอยากจะเคี้ยวพวกผมตอนโต ลุงก็ต้องให้เวลาให้พวกผมได้ซึมซับประสบการณ์ก่อนนะครับ
ได้ไม่มีปัญหา
ครับลุง เพราะว่าผมไม่ได้กลัวอะไร เจ เค อยู่แล้วครับ
ได้ได้
ผมไม่ได้ผมไม่ได้พูดแบบเอาช็อตนะครับลุงแต่ที่ผมมาที่นี่คือ ผมต้องการแบบค่อยๆขึ้นไปครับ ผมไม่ไม่รีบอะครับ
เอางี้ไหมที่ผมให้ข้อแลกเปลี่ยนเนี่ยผมให้คุณไปอ่ะผมไม่ได้อะไรเลย เอาเป็นคุณสองคนอ่ะมาอยู่กับผมไหมลองมาดูก่อนไหมว่าเป็นไง
ลุงจะให้ผมไปอยู่กับลุงเหรอครับ
สองคน
สองคนเหรอครับก็ลุงก็รู้ลุงก็รู้ว่าสุดท้ายแล้ว ถ้าแก๊งผมโตขึ้นมาผมก็ก็มาเจอกับลุงอยู่ดีลุง
ไอ้ชักก็ยังทำไม่ได้เลยนะไอ้ชักเคยอยู่
ใช่ผมเข้าใจครับลุงก็ต้องลองดูครับแต่ว่าสองคนลุงมีถูกใจใครไหมครับในแก๊งผมก็มีหลายคน
เอาบึกอะเอาบึกกลับแล้วบึกก็เลือกมาเลยอีกคนดึงใครก็ได้
นี่ไงเอาไอ้บอยกลับมาเนี่ย
ไม่ใช่
บอย
บอย
ไม่ใช่หรอ
เออ
เยอะกูคิดถึงตั้งนานไม่ใช่เหรอวะพี่เบา
เมื่อกี้เห็นแอบ stream อยู่หลังร้าน
สอนรามอยู่บอก
ก็ถือแลกกันครับรถรถที่ผมให้ยืม
พวกผมต้องทำอะไรให้ลุงบ้างอะครับ
ไม่ต้องทำอะไรเลยครับคุณแค่ใช้ชื่อของผมแล้วคุณก็ไปหารู้จักคนในเมืองดีกว่า
โอ้ยถ้าอย่างนั้นดีเลยครับผมจะได้สร้าง connection ด้วยครับ
อ่ะแบบนั้นดีกว่าครับ
แต่เรื่องรถนี่จะรบกวนลุงเกินไปไหมครับให้ผมซื้อ
ไม่ไม่ต้องรบกวนครับถ้าคุณไม่จ่ายคุณก็ตายอยู่ในแก๊งผมเนี่ยครับถ้าคุณไม่ให้คืนอ่ะ
ครับผมก็ยังไงอะทุกคนก็ก็ได้นะเอาจริงคือยังไงเราก็ไม่คืนอยู่แล้วอะเอ้ยยังไงเราก็คืนอยู่แล้วครับพูดผิดครับพูดผิด
อะไรนะไอ้กี้
พูดผิดครับพูดผิด
เสียงเสียงในใจ
พูดผิดครับพูดผิดครับพูดผิดครับคืนครับคืนคืนอยู่แล้วครับ
โอเคก็เดี๋ยวไปเลือกรถเดี๋ยวผมมีให้ยืมอยู่แต่ไม่ได้เยอะเท่าทางนั้นนะเพราะผมก็ไม่ได้มีอะไรเหมือนกันมีแต่รถซิ่งอะเด็ก
อ๋อพอดีอันนี้ขอถามหน่อยครับลุงลุงจะไม่ญาติดีกับทีซีแล้วครับ
ผมก็ไม่
ผมยังพวกผมยังต้องพึ่งพาเขาอยู่นะ
คุณก็พึ่งพาไปสิแต่ว่าผมไม่ได้พึ่งพาอะไรเขาอยู่แล้วอ่ะเขาไม่ได้มาให้อะไรกับผมเลยอ่ะ
เฮ้ยทุกคนมึงฟังพี่นะไหมมึงอ่ะไปขอรถจากทีซีเหมือนเดิมนั่นแหละแล้วก็เอารถยืมลุงเขาด้วยก็ได้สองทางเลยก็ก็ดีก็จะได้โตไป
ถูกต้อง
เออไปไปขอโทษเขาอะเมื่อกี้นะ
มึงไม่ต้องขอโทษมึงไม่ต้องขอโทษมึงเป็นคนพูดมึงก็บอกว่าหัวหน้าผมไม่นี่แล้วไม่อยู่แล้วก็พูดไปตามนั้นดิ
อ๋อ
เสียสีหมดไอ้เหี้ยแม่งกวนตีนขนาดนั้นไปขอโทษมันทำเหี้ยอะไรล่ะใช่ไหมล่ะ
คือเสียศักดิ์ศรีไม่เท่าไหร่ครับลุงผมอยากให้น้องๆโตไวๆ
ไม่หมายถึงคนข้างหลังก็บอกว่าหัวหน้าผมผมไล่ออกไปแล้วอะไรประมาณนี้ไงมึงก็บอกไปดิ
แจ๊ด
ไม่พี่ไม่
เองทำได้ปะ
เราไม่ผิดอ่ะไอ้เหี้ยเราไม่ผิดอ่ะขอโทษทำเหี้ยอะไรอ่ะมึงก็บอกว่าไล่หัวหน้าผมออกไปแล้วไอ้คนที่พูดจาไม่ดีกับทีซีอะไรประมาณเนี้ยนู่นนี่นั่น เออ
กันตีซีอะพี่
ใช่ใช่ใช่ทำได้ไหม
พละกำลังน้อง
ให้ผมทำนะ
ก็ตามที่ลุงเขาพูดเลย
บอกว่าไล่หัวหน้าผมบอกไปแล้วครับผมมาขอยืมรถแค่นั้นพอ
ไล่พี่ออกไปแล้ว
ใช่แล้ว
ไอ้สมิธสมิธอยู่ไหมสมิธอะสมิธอยู่ไหมสมิธอะให้สมิธโลเปสพูดก็ได้
เย้สมิธโลเปสดูไวดีว่ากูเป็น เอฟ ซี
พี่มิตรยัดคิว
สมิธบันจี
อ๋อยัดคิวอยู่ครับ
สมิธโลเปสมาด้วยเหรอ
อ๋อมาเยอะครับ
บันจีเยี่ยเป็น เอฟ ซี เลย
มากันเยอะอยู่ครับ
สมิธวิลเล่ใช่ป่ะ
เห็นว่าสมิธมาลองเอ็กก็มาเนี่ยครับ
ใช่ครับลองเอ็กก็มาครับใช่ครับลองเอ็กยกมือหน่อย
ลองเอ็กไม่ค่อยพูดอ๋อโอเค
ไม่ได้อยู่หน้าเวทีเหรอ
ไอ้สมรถมายังรถมายัง
อยู่ที่ไทยครับตอนนี้เดี๋ยวเจ๊แฟงกำลังเข้า
สมิธ ชัปเปอร์ สอนราม
เดี๋ยวรถเราเอารถแยกออกมาก็ได้เดี๋ยวเอากุญแจให้เขาไปไปเอารถไปรถแยกออกมาไป ของใครอ่ะ แต่อยู่ยากนะคนชื่อลองเอ็กอ่ะมันมีลองเอ็กแค่คนเดียวในประเทศอ่ะเด็
แบงล่างใช่ไหมครับลุง
ใช่ใช่
ครับ
มาใครจะเอารถซิ่งวิชั่น โอ้เสียงมึงเด็กเคี้ยมากเลยอ่ะไอ้สัส
เฮ้ยลุงเห็นมันเด็กอย่างนี้มันต่อยเก่งมากนะลุง
เจอคนในแก๊งกูสักคนปะ ต่อยเก่งจริงเปล่า
เอาแบบเด็กๆมาต่อยก็ได้ครับลุงใช่ครับเอาเด็กๆรุ่นเดียวกันนะ
อ๋อรุ่นไหนอ่ะอ๋อมีมีรุ่นเด็กอายุเท่าไหร่
มันมันเพิ่งป หกเองครับลุง
ป หกไอ้เหี้ยแก๊งกูไม่มีป หกกันเดี๋ยวหาคนอายุน้อยให้
เอาเอาโตโตกับป หกก็ได้เนี่ยสุพัฒน์ไปไปไปโชว์ให้ลุงดูหน่อยไป
ไอเวทไอไปมานี่ดิ ไอเวทไอไป
เดี๋ยวเดี๋ยวผมพาลุงทองไป
ไอเวทมึงอายุเท่าไหร่
สิบหกครับ
มึงอายุเท่าไหร่
ห้าครับ
เอาเป็น ใครอยากต่อย สองคนมึงใครอยากต่อย กระชับมิดหน่อย
ไอแบะไอแบะไอแบะ
เอาสองสองเลยได้ไหมล่ะลุง
สองสองดีกว่า
ใจกูไม่ได้
ไอ้ช็อป
สาม
สองสองเลยแล้วกันกระชับมิตร
จะแขวะเรื่อง
ไอซอนซอนไปซอนไป
ไอพี่น้อง
มานี่หน่อยว่าว่าไงว่าไงเนิร์ด
ไอเวทไปมา
ใช่หรอ
ลุงเรา
คนไหนวะ
ให้เราเขาเลยได้ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ให้กุญแจ
ไอ้จุกมียกมือทำไมอ่ะเพื่ออะไรอ่ะ
ว่าว่าไงแฟงว่าไงแฟง
จุกอย่าเสลอจุกไม่เอาเอามือลงจุก
ซ้อมมาลุงโอ้ลุงไม่เชื่อใจผมเลย
เวทไปไม่ได้เวท
เหี้ยมึงอ่ะ
ไปฝั่งขวาเลยฝั่งนู้นเลย
ไอ้เหี้ย เวทเมื่อวานไล่ตัด
สองคนต่อยมานี่สองคนต่อยมานี่
ไม่เชื่อเหี้ยอะไร
ซอนกัน
เนี่ยไปกลางนู้นเลยไปนู้นเลยไปนู้นเลย ไปนู้นเลยนู่นน่ะ
ฟังกู
เฮ้ยมวยฟรีเว้ย อยู่มุม
เบสสิทธิ์ต่อสอแม็กส่งเข้าประกวด
มุมสูงเออพี่เอกก่อนพี่เออพี่เอกก่อนพี่ก่อนเลยครับพี่ก่อนเลยครับพี่
นะผมบอกแล้วเหมือนไอ้บอยที่หาย
แง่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 
อ่าลุงผมพร้อม
เอ้ยมันเป็นไรเขาเป็นไรอ่ะ
เออเป็นไรเป็นไรพี่โอมกลับมากลับมาเป็นไรพี่
กปาติโอมเป็นไรอ่ะกปาติโอม
ไอ้แป๊ะไปต่อยเขาทำไม
โหลเน่เน่หลวงพ่อเรียก
ก็ชับปินหน่อยชับปินหน่อย เวทไปว่ะอายุน้อยเจอกับอายุน้อยว่ะไอ้เหี้ยน่าจะมือตึงอยู่เหมือนกันนะ
กิ้วจะให้โกโชว์เลย
ไอ้เหี้ย
เย้พร้อมเลยปะชุดเราพร้อมจัดอ่ะ
นี่ก็ต่อยกันแล้วโอ้โหต่อยไกลเกิน
โคตรไกลอ่ะ
ไม่ใช้มือถือดูดิไอ้เหี้ย นัวเนียเลยอ่ะนัวเนียเลยอ่ะนัวเนียเลยอ่ะนัวเนียจัด
ล่มไปหนึ่งล่มไปหนึ่ง
นัวเนียจัดอ่ะ
แล้วใครมีหนวดวะคนนั้น
ไอ้ไปไอ้ไป
ไปไงไป
เขาด้วยพี่ทั้งเขาทั้งหนวด
ชุดดำกับเขา
โอ้ดูมาต่อยกันเดไอ้เหี้ย อันนี้มันหมัดแบบหมัดนัวเลยใช่ไหม
ต่อยอะไร
แตกเลยอ่ะ
ไม่รู้เลยครับลุงมันไม่แยกคู่เลยครับ
เออมาต่อยอะไรกันก็ไม่รู้อ่ะ
มันแบบนี้มันวัดได้ครับลุง
น่าจะวัดได้แล้วสองสองอ่ะ อันนั้นหนุ่มเมืองไหนอ่ะ
อะไรนะครับลุง
ไอ้สองคนนั้นหนุ่มเมืองไหนสองคนกูหนุ่มเมืองหนาวนะ
เมืองร้อนครับลุงมันเพิ่ง
อ๋อ
เพิ่งขึ้นมาได้ไม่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 ถึงห้าหกเดือนนะครับลุงสองคนเนี้ย
อ๋อนี่หนุ่มเมืองร้อนเหรอ
ใช่ครับลุงใช่ครับ
เรียบร้อยหมดแล้ว
ลุง ลองลองให้มันแก้อีกสักรอบลุง
ได้ได้ไปชุบคนนี้ไปชุบคนนี้ไปชุบคนนี้
มันยังไม่ไม่ชินไม่อะไร ลาม
ไงพี่
จุกจุกจุกมึงไม่มีที่ชุบอยู่เฉยจุกจุกจุกมึงไม่มีที่ชุบ อย่าทำทรงอย่าทำทรงกูขอกูขออย่าทำทรงไอ้สัส
เฮ้ยใครจะเอารถ mission อ่ะมาเอาดิมาเอาดิมาเอาดิ มาเอาดิมาเอาดิ
ใครใครยังไม่มีไปเอาที่ลุง
เฮ้ยไปบอกมันต่อยแบบผัดดิไปบอกว่ามันต่อยแบบผัดไปใครได้ไปบอก
ได้ครับได้ครับได้ครับ
อันนี้ใครอ่ะ
ซิครับ
อันนี้ไม่รู้จูนยังนะลืมมาดิ เลขอะไรครับ
หนึ่งห้าแปดครับ
ยิ้มยิ้มรถหน่อยดิ
แล้วก็เดี๋ยวมีอีกคันนึงอยู่ข้างบนเดี๋ยวเดี๋ยว
ขอบคุณมากครับลุงขอบคุณมากครับ
น่าจะไม่มีของอ่ะอยู่ในรถอ่ะ อันนี้จูนแล้ว มาอีกคันหนึ่งมาอีกคันหนึ่งคันนี้จูนแล้ว
เอ้ยมีใครเอ้ยแจ๊คมีมาม่าต้มไหม
มามาอีกคันหนึ่งคันนี้จูนแล้ว
ที่ไหนติ๊กมานี่นะ
เลขสี่ห้าศูนย์ครับ
ขอบคุณลุงเขาด้วยนะ
แปดสองแปด
เออยกมือไหว้เขาด้วยนะ
เรื่องอะไรนะ
มีสัมมาคารวะด้วยนะทุก
สี่ห้าศูนย์ครับสี่ห้าศูนย์ครับ
คนรู้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขอบคุณครับ
น้องๆให้อีก
ไม้ผัดเริ่มนะครับ
โอ้โห
อร่อยว่ะ
โอ้ ไม่โดนเหรอ ไม่โดนนี่หว่า น่าจะหน่วงหน่วงไหม ใครเอ่ยวะ
ซาเวตตีกับดับเบิลเฮดครับลุง
ใครเอ่ยอะ
ไม่แน่ใจครับ
จะเป็นอ่าคนนี้ไดมอนเฮดครับลุง
อาเธอร์ใช่ปะ
ไดมอนเฮดครับ
เชี่ยดาวเทสไปแล้วเหรอ
ศพแรกหรือเปล่า
เคสแรกป่ะอันนี้เคสแรกป่ะ
เหมือนจะเคสแรกนะลุง
มันน่าจะหน่วงอ่ะมันเตาะเกาะแตกกันไม่ได้เลยดิ
ใช่ครับลุงมันมันมีมันหน่วง
มันหน่วงมันหน่วง กระชับมิดหน่อย เอ้ยสมเอาสี่เอาสี่ร้อยโลให้เขาเลยใครจะเอารถให้เขาอ่ะเอาให้เขาเลย ใครใครได้ไปเอาสเปรย์หน่อยดิกูจะตาย มีสเปรย์บ้าง
ลุงเป่าอะไรครับ
กระเป๋าเจ็ดแปดครับเจ็ดแปด
เดี๋ยวลุงลุงลุงอยู่ไหนอ๋อ
ซอนต่อยกับใครวะ
ไม่รู้
ไป
ให้น้องมันเล่น training ด้วยดิไปเอา whitelist training ไปไปฝึกด้วยดิเลยจะได้แบบว่าช่ำๆลุงที่ training กับที่นี่เหมือนกันไหมครับ
เหมือนกันเหมือนกันครับเหมือนกันทุกอย่างเลย
ของแฟมใช่ไหมครับลุง
ใช่ใช่ของแฟมครับ
ไอ้เกมซอนก่อแตกไม่ติด
เออเห็นแล้วไปมันเนี่ยไม่เป็นไรหรอก
แต่ของแฟมรู้สึกเมืองหนุ่มเมืองหนาวจะคลองอยู่นะตอนเนี้ย
อ๋อเดี๋ยวพวกผม ให้น้องๆเข้าไปเล่นหน่อยครับลุง ขอบคุณมากครับลุง
ครับไปชุบเลยไปชุบไปชุบ
ไปไปชุบดิไปชุบดิมีไหมมีไหม
ให้รถได้ครบยังอ่ะรถได้ครบยังให้ให้รถเขาไปยัง เอาให้รถเขาไปด้วยเดี๋ยวไปดูรถก่อน ลุงทอมมีรถเปล่า
สี่ร้อยโลให้แล้วครับเมื่อกี้
แล้วลุงลุงทอมใช้รถอะไรตอนเนี้ย
ใช้ยาริสเอ้ยไม่ใช่อันอะไรนะ เอฟ เค แปด ครับ
โอเค